สวัสดีต้อนรับทุกคนนะคะวันนี้กับช่อง Parrot of Me and Graham วันนี้จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า My Dream Setup ที่กลับมาในเกมนี้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะมาแต่งห้องวันคริสต์มาสกัน แต่ก่อนอื่นเลยนะคะวันนี้ทุกคนรู้ดีว่าวันนี้ค่ะเป็นวันที่ 25 ธันวาคมนะ หรือว่าวันคริสต์มาสเอง ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะแจกของขวัญกันให้มันๆเลยแล้วกันนะทุกคน โอเค แล้วก็ขอ Happy New Year ล่วงหน้านะล่วงหน้าไม่ใช่ล่วงหน้าล่วงหน้าค่ะโอเคงั้นทุกคนไปดูกันเลยแล้วกันไปเข้าห้อง มาเราได้มาอยู่กันในอันนี้นะคะ ที่เห็นว่าประตูแปลกๆไม่บอกความลับ มาขอเริ่มจากการขยายห้องก่อนนะคะ กดซิกดไม่ไปเราจะให้ห้องนะคะ ใหญ่ประมาณนี้ใหญ่วะเนี่ย และตัวนี้นะคะเราก็ได้ทำการใช้ซึ่งตัวเกมนะคะเขามีของคริสต์มาสอยู่แล้วเราก็ใช้ตรงนั้นแหละ ส่วน Happy New Year แต่งยังไงดีออกไม่ได้ ฉันจะเคลียร์ยังไงอ่ะอันเนี้ยไม่โอเคได้แหละ มันใหญ่ปะลบดีกว่าเดี๋ยวนะคะจะใช้เป็นห้องประมาณ4x4 นะทุกคนและต่อไปนะคะ เราจะห้องมันใหญ่ไปเนี่ยของวันคริสต์มาสนะทุกคนนี่นะคะ เป็นไหนวะ <laughs> อ่ะขอทาพื้นก่อนแล้วกัน จะมีเป็นสีเขียว แดง เดี๋ยวจะสลับนะคะ เขียวแดงเขียวแดง หรือว่าแดงขาวเดี๋ยวแดงขาวก็สวยนะบายสีผิด เรียบร้อยค่ะทุกคนเรียบร้อยนะคะ
2,000 years later.
แดง แดง อ่ะ จบ อ่ะ มาดูของตกแต่งอันต่อไปนะคะเราจะนี่มีซานต้าคลอสด้วยเรานึกว่าตัวใหญ่แท้ตัวเล็ก งั้นเริ่มแรกเนี่ยซานต้านะคะ ต้องมีเตียงนอนให้เขาด้วย แล้วต้องเข้าไปที่เฟอร์นิเจอร์ของเตียง เอาเตียงนี้ให้ที่ซานต้าดีกว่าเราเล่นนี่เตียงเอลไงซานต้านะคะเขามีคนเดียวใช่ไหมใช่ มีคนเดียวไม่รวมพี่น้อง ไม่น่าพูดเลยร้อน มา เราจะเอาเป็นเตียงนี้นะคะ ให้ซานต้าเนี่ยได้นอนกัน เดี๋ยวแต่ไม่ใช้สีเนี้ย เราจะใช้เป็นสี อุ้ยไม่ใช่ดิ อันเนี้ยสีขาว ส่วนเราจะเปลี่ยนตรงผ้าห่มนะคะ ให้เป็นสีเขียวอม นี่สีเขียวนิดนึง ส่วนตรงไหนอีกผ้าปูที่อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ เข้าไปเนี่ยมันดูไม่ค่อยเข้าเลย นี่เอาเป็นแดงอ่อนๆนิดนึงประมาณนี้ โอเค นี่เป็นเตียงของซานต้านะคะ เสร็จไปหนึ่ง และส่วนต่อไปนะคะ เราจะจัดเป็นต้นคริสต์มาส นี่วางไปข้างๆเตียงฟึบ แล้วก็เพื่อซานต้านะคะ สบายเท้า เราก็จะวางโฟมใหญ่ไป เป็นพรมสีเขียว รูปสี่เหลี่ยมแล้วกันนะทุกคน แต่อาจจะปรับสีนะคะ วันคริสต์มาสเราจะใช้เป็นสีแดงแล้วกัน สวยอ่ะ พอได้พื้นสีแดงมาแล้วนะคะ แล้วเขาก็ต้องมี เดี๋ยวเราจะวางต้นไม้ไว้ในบ้านด้วย เสริมความเป็นมงคล นี่ วางไม่ได้ ฮัลโหล ไม่ใช่วางไม่ได้อ่ะ เกิดอะไรขึ้น ช่างมันไม่ต้องวางแล้ว แล้วมาดูกันต่อ ใช่ เดี๋ยวเราวางเป็นประตูกันก่อนนะทุกคน ถ้าประตูอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะ นี่เอาเป็นประตูแบบนี้แล้วกัน เอ้ย มันดูเข้ม เอาเป็นประตู เอ้ย ไม่เอา นี่เป็นประตูสีเขียวอย่างนี้นะคะ แต่ว่าปรับสีให้ น้องเป็นสีเขียวอ่อนนะ เขียวมานี้ เอ้ย แดงไป เอ๊ะ ไม่ได้ แต่ว่า สีของวันคริสต์มาสก็จะเป็นประมาณ3สีนะคะทุกคน มาดูกันในส่วนของคริสต์มาสกันต่อ แล้วก็มีเป็นเทียนนะคะ เหมือน มีอะไรอีกอะ เอ้ย มีเป็นเตาผิงด้วยทุกคน เราจะวางนะคะ เตาผิงไว้ตรงปลายเตียงนะคะ ส่วนของต่อไปเราจะวางเป็น ของขวัญนะคะ นี่วางไว้ตรงนี้เลย วางไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็มีซานต้าอยู่ข้างบนด้วย นี่ยืนไป และส่วนตรงนี้นะคะ เป็นหิมะเราก็จะตกแต่งเนียนเกิน เดี๋ยวว่าเปลี่ยนเป็นสีเขียวดีเอาแหละ จะเปลี่ยนอีกแก เนี่ยทุกคน แต่มันก็สวยอะถ้าเป็นสีเขียว แต่มันจะ สีขาวสวยกว่านั้นเนาะ สีฟ้าเกี่ยวอะไรกับคริสต์มาส คือถ้าเราอะใช้สีเขียวใช่ไหมคะทุกคน มันก็จะ ใส่เกล็ดหิมะได้แต่ตรงสีแดง ถ้างั้นใส่ไปได้แหละเนาะ เดี๋ยวเราใส่ไปตรงนี้นะทุกคน ชึบ แล้วก็วางไป ฟึบ ฟิบ ฟับ ฟบ and ฟบ นี่ค่ะ เราก็ได้ห้องมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนอันนี้เป็นอะไรอ่ะ ว้าว เกมจะเซฟภายใน 30 วิ อันนี้นะคะเป็นเหมือน ทุกวันคริสต์มาสอะทุกคน เดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงนี้นะคะ นี่ ส่วน snowman วางไว้ข้างๆซานต้า ทำไม snowman ตัวใหญ่เท่าซานต้าเลย เรียบร้อย แล้วเนี่ยทุกคน มาดูในส่วนของอาหารนะคะ เราใช้ซานต้าเนี่ยจะค่อยมายุ่งแล้วกันตรงนี้ โต๊ะต้องมีโต๊ะนะคะสำหรับของขวัญด้วย เราจะวางเป็นโต๊ะประมาณนี้นะ เอ้ย เล็กไป ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะทำไมมันถึงค้างมันเซฟจ้า เราจะวางเป็นโต๊ะขนาด ไม่เล็กนะคะ แล้วก็ จะมีเป็นพวก อันนี้เป็นใช่ไหมอยากให้มันติดหน้าประตูได้จังเลย อ่ะจะวางติดไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็จะวางเป็นพวกของขวัญนะคะ ที่เรียงรายกันตรงนี้สำหรับเอาไปแจกให้ อันนี้นะ ส่วนนี้เป็นของขวัญสำหรับเด็กดีนะคะเรียนเด็กดีกันด้วยนะ เอาไว้ข้างล่าง แล้วก็ ของขวัญอันนี้เป็นของขวัญชิ้นเล็กนะคะ ส่วนอันนี้เป็น snowman ที่เราเนี่ย ใช่ เดี๋ยวเราไม่มีโต๊ะข้างๆซานต้าเลยไม่คิดว่าตรงนี้เดี๋ยวเราวางไว้ริมๆแล้วไม่มีตู้เสื้อผ้าด้วย นี่นะคะจะวางไว้ตรงนี้ใช่ป่ะเราก็จะวางเป็นนาฬิกาปลุก <laughs> ที่เผื่อที่ซานต้าตื่นสายแจกของขวัญไม่ทัน นาฬิกาอยู่ไหนอะ มันต้องอยู่ในสักอันเนี่ยเหมือนครั้งที่เรายังเอามาอยู่เลย ใช่ป่ะหลายเดือนนะทำคลิปไม่ได้ลง ไม่รู้ทุกคนจำไม่ได้ไปลองมาดูกันนะคะ อ๋อเราเอาของขวัญมาวางถุงเท้าหน่อย เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวมันจะโล่งไปนะทุกคน ชึบ จับของขวัญ มีใคร อันนี้วันคริสต์มาสนะคะได้จับของขวัญบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ได้อะไรกันบ้างถูกใจเปล่า ฟึบ ให้มันเยอะจังเลย เราไม่ได้ติดสีขาวเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะวางเป็น ไม่ได้ให้วาง มีนาฬิกานะคะแต่เป็นนาฬิกาแบบใส่ข้อมือแล้วก็มี ทำมันกับอันเดิมอีก แล้วก็มีรูปภาพนะคะเราสามารถเอามาลงได้ที่เป็นแบบนี้แต่ฉันไม่มีรูปภาพจะลงอ่ะ เป็นอันนี้เป็นหลอดไฟนะคะโคมไฟไฟสีรุ้ง มันก็เยอะไป เอ้าไม่ได้จะติดพี่ ทุกคนดูนะ เอ้ามันไม่ใช่สีรุ้งหรอ โหยแล้วมันก็สีรุ้ง ส่วนอันนี้นะคะเป็นแท่งไฟแบบ สีขาวอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่เป็นนาฬิกาใช่ไหมก็ต้องเป็นโซนที่แบบ ไม่ต้องใส่แหละ ถังขยะไม่เอาดีกว่า เราวางเป็นอาหารดีกว่าค่ะทุกคน หน้าต่างใช่หน้าต่างอย่าลืมไม่สนิทเลยหน้าต่างนะคะไม่มีที่วางหน้าต่างเลยวะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน แล้วถ้าเป็นประเทศไทยนะคะบอกเลยว่าหิมะเนี่ยมันไม่เคยตกมันมีอยู่ครั้งหนึ่งว่าที่ไทยเคยตกอ่ะไม่รู้อ่ะมันเคยได้ยิน ว่าไทยเคยมีหิมะตกครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย นี่นะคะเป็นหิมะที่เราเนี่ย ที่ตกอยู่ข้างนอกเพราะว่าเป็นช่วงของคริสต์มาสนั่นเอง แล้วก็เรามีขาดอีก เดี๋ยวเรามาตกแต่งโซนของขวัญตรงนี้กันบ้างนะคะทุกคน นี่มีขนมปังขิง นี่เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ฟึบ ฟึบ New Year Christmas ฟึบฟึบฟึบ นี่ได้แล้ว ตัวนี้เป็นตัวแทนของ snowman ที่จะต้องไปแจกของขวัญไม่สิแซนต้า ไม่เอาดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราแซนต้าไปวางดีกว่า นี่ไงคะทุกคนนี่เป็นของขวัญล้ำค่าของฉัน แล้วก็จะวางเป็น Jingle Bell อีกที่หนึ่งหมุนไม่ได้ อ้าวมันไม่มีอะไรหรอ นี่นะคะวางไปในหนึ่งกลุ่มอ้าวก็มีขนาดด้วยงั้นลบ มีอะไรสำหรับคริสต์มาสอีกไหมนะ ถ้าไม่มีแล้วเอาเป็ดมาวางแล้วเดี๋ยวเล่น เดี๋ยวเราจะวางเป็นพวกเครื่องครัวนะคะไม่เกี่ยวค่ะ อะไรอีกอะ หมดแล้วป่ะของคริสต์มาสใช่มียังไม่ได้วางเทียนเลยทุกคนแล้วก็หมวกแซนต้านะคะ ใช่อย่าลืมตู้เสื้อผ้าด้วยเพราะว่าแซนต้าใส่อยู่ชุดเดียว ถ้าเป็นใส่ชุดเดียวนะคะ เราก็ให้เขาเป็นประมาณลิ้นชักก็พอแล้ว นี่เป็นลิ้นชัก ใหญ่มาก มันใหญ่แปลกๆนะเนี่ย ลิ้นชักแค่นี้ก็พอ นี่เอาไปข้างๆนะคะเดี๋ยวแซนต้ากลิ้งตก แล้วเราก็จะวางเป็นใช่แอร์ลืมติดได้ไง ฟืบ เปิดไม่ได้โอเค แล้วก็มีเป็นพัดลมนะคะ เครื่องดูดฝุ่น ที่ฉันหาเนี่ยฉันจะหาอันนั้นอะอะไรนะ นาฬิกาปลุก และนาฬิกาปลุกเจอแล้ว นี่นะคะเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ให้แซนต้าเนี่ยสามารถเอามือมาปิดได้ ส่วนเราจะวางต่อไปนะคะ จะเป็น list ที่เขาเนี่ยต้องไปแจก มันไม่ครับมันไม่คิดว่ามันไม่ค่อยใช่ตู้เสื้อผ้าแหละ มันเหมือนของวางมากกว่าแล้วเราก็วางเป็นปากกา นะคะ ไม่เห็นเกี่ยวกับคริสต์มาสเลย อันนี้เป็นช่วงเราไม่เกี่ยวเลยทุกคน อ่ะจะทิ้งปัดคลิปทิ้งนะคะ นี่เทียนวางไว้ ฟึบ candy corn ปะจำชื่อไม่ผิด ต้นไทรเราเล่น ต้นคริสต์มาสจิ๋ววางไว้ข้างๆค่ะส่วนที่วางไว้ตรงนี้ A Merry Christmas เรียบร้อย มีอะไรอีกไหมนะที่เรายังไม่ได้วางมีอันเนี้ยที่ยังไม่ได้วาง แล้วก็ ใหญ่ไปค่ะวางไม่ได้ ส่วน candy cane นั่นเหรอ candy cane ปะเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะลืม เอาไว้นี่แล้วก็เอาไว้ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะคะทุกคน ลืมหมวกซานต้าฉันลืมไปได้ไง วางไว้บนนี้นี่ ไม่สิ เอาไว้นี่ก่อน ชึบ แล้วก็เอาอันนี้นะคะไป วางไม่ได้อีกเป็นกรรมจริงๆ ถึง มันติดเทียนอ่ะติดปากติดอันนี้ด้วย โห แล้วทั้งวันตรงนี้ก็จบเนาะ แล้วก็เอา candy มา เอาไหมก็จบ แล้วจะยุ่งยากทำไมอ่ะแล้วก็ขนมปังขิง วางไม่ได้เต็ม จบ แคนดี้เคอร์นั่นเหรอ ไม่วางค่ะ แล้วเราก็จะวางเป็นอันนี้อีกนิดนึง ฟึบ แล้วก็ต่อไปขอวางต้นคริสต์มาสหนึ่งต้นที่ไม่ได้ตกแต่งไม่เอาวางแล้วเดี๋ยวเยอะเกิน วางไปเลยต้อนรับดีไม่มีแล้วค่ะ งั้นก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะ CPU เหรอ หัวใจคอมพิวเตอร์ เออใช่ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนพื้นกันไหม นี่ค่ะเขามีพื้นอยู่หลายแบบเลยนะ แล้วถ้าเป็นคริสต์มาสเนี่ย มันต้องพื้นอะไรอะ คริสต์มาสต้องใช้พื้นอะไรทุกคนคอมเมนต์บอกที เป็นพื้นนี้นะคะทุกคน นะคะทุกคนไม่อยากได้พื้นนี้อ่ะ อันนี้เหมือนพื้นสระว่ายน้ำเลย ฉันอยากได้พื้นนะ พื้นสีแบบสวยๆอ่ะอันเนี้ย ไม่แปลกๆไป ไม่อยากแล้วพื้นเนี่ยตัวใหญ่นะคะ เขาจะมีแต่แนวเนี้ย งั้นเราพ่นเป็นสีขาวแล้วกันเนาะ จะได้เหมือนหิมะตก ฟึบ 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 หรือเหมือนเชื้อรา ทุกคนว่าเหมือนอะไร พื้นเนี่ย โอเค ฟึบ มีอะไรอีกไหม วางขอบไว้ข้างบนหน่อยนะคะทุกคน เราจะวางเป็น ทีวีไว้ข้างบน ทีวีเหรอ เออใช่ เราก็ไม่ได้วางทีวีเลยเนาะ เดี๋ยวเขาจะไม่ทัน แต่ทีวีก็วางไม่ได้อะทุกคน งั้นเราก็ไม่ต้องวางแล้วกันค่ะ วางเป็นพวกอันนี้ดีกว่า รีโมทแอร์ ใช่ รีโมทแอร์จำเป็น เพราะว่าเราปิดแอร์ไม่ได้ รีโมทแอร์มันไม่มีด้วย เอาเป็นเครื่องดูดฝุ่นแล้วกันวางไม่ได้อีก โอเค อ่ะเอานี่ แล้วต่อไปนะคะ อันนี้คืออะไรทุกคน อะไรอ่ะ เครื่องอันนี้เหรอ เครื่องอะไรนะ ไอ้อันนั่นแหละ อันนี้เครื่องทำอากาศ เอ้ยไม่ใช่ อันนั้นอ่ะ มาจำชื่อไม่ได้ทุกคน อันนี้นะคะจะกดมาอีกทำไม อันนี้เป็นหูฟังเวลาที่ชื่อ ไม่ใช่ชื่อ เวลาติดเดี๋ยวทุกคนนะ เวลาแซนต้าอยากฟังเพลง เปลี่ยนเป็นหูฟังสีแดงนะ เออใช่หูฟังสีแดงในวันคริสต์มาสเดี๋ยวทุกคน ตึ้งตึ้ง ตึ้ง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  อ่ะประมาณนี้แล้วกันค่ะทุกคน โอเค มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม หนังสือรถเหรอ ฉันจะเอามาเยอะทำไม ฉันจะเอามาเยอะทำไมที่มันก็มีแค่อันเดียวก็ได้ เออ แล้วเราจริงๆระวางนี้ก็ได้นะ งั้นเอาอันนี้ทิ้งนะคะ แล้วก็วางนี้ใส่ ฟึบ โอเค โอเคนะคะทุกคน ประมาณนี้แล้วกันไหม ฉันบอกประมาณนี้ 3,000 รอบแล้วนะ ก็ไม่เห็นนะว่าประมาณนี้จริงสักที เฮ้ยเกมจะเซฟเลยทุกคน โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็ เอ้ย อันนี้มันเกะกะ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าทุกคนนี่แต่ก่อนก็ Merry Christmas ด้วยนะคะทุกคนมีความสุขกันมากๆนะ